สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะมาเจอกับคลิป haul อีกแล้วรอบนี้นะคะเปลี่ยนมาเป็น H and M กันบ้างอย่างที่ทุกคนได้เห็นในปกคลิปแล้วว่าเออรอบนี้เรามา haul ของ H and M กันจริงๆ H and M ก็เป็นเสื้อผ้าที่อยู่ในราคากลางๆแล้วก็คุณภาพก็รู้สึกว่าโอเคเมื่อก่อนจะเป็นค่อนข้างแบบ basic แต่ว่าตอนนี้เขาก็ทำมาเป็นแบบมีความน่าสนใจขึ้นนั่นแหละเราก็เลยแบบอ่ะไม่ได้ช็อปนานแล้วเมื่อก่อนคือกับนินคือถ้าไปต่างประเทศหรืออะไรก็คือต้องเข้าแบบ H and M ก่อนเลยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปนั่นแหละว่าตอนนี้การแต่งตัวก็มีความแบบว่าเออนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะกลับมาดู H and M อีกรอบนึงรอบนี้ก็เลยได้มาไม่เยอะมากแต่ถุงที่เขาให้มาก็คือใหญ่มากอันนี้หมดไปทั้งหมดประมาณ สามสี่ พันนะคะน่าจะจำไม่ได้ประมาณนั้นเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าตัวแรกนะคะแม่มดเจออันเนี้ยอยู่ในหุ่นที่ window เขาคือมันน่ารักมากมันเป็นเสื้อ crop กล้ามที่นั่นแหละทุกคนเขากำลังคิดกันอยู่ตอนนี้เนาะในแบรนด์ ไอ จี ทุกแบรนด์เอ่ออันนี้มันเป็นแบบผ้าล่องซึ่งความแตกต่างระหว่างของแบรนด์ที่เขามีการตัดเย็บที่ดีเนี่ยกับแบรนด์ ไอ จี ที่มดก็ได้ลองมาเหมือนกันเนี่ยรู้สึกว่าจ่ายเงินให้กับแบรนด์ดีกว่าหรือแบรนด์ ไอ จี ที่เราไว้ใจว่าเขาเป็นแบรนด์ที่แบบมีความคุณภาพจริงๆไม่ใช่แบบตัดส่งๆให้แบบขายมาหมดแล้วก็หมดไปอะไรเงี้ยค่ะคือตอนนี้การเลือกเสื้อผ้าของมดนะค่อนข้างไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนก็เออซื้อๆไปเหอะราคาเท่านี้ไม่ชอบก็แบบเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้เลือกเสื้อผ้าที่ค่อนข้างแบบคุณภาพขึ้นเป็นข้อดีให้ช่วงนี้เราก็มีความมินิมอลขึ้นคือเสื้อผ้าก็ไม่ได้แบบล้นตู้มากเอาเฉพาะอันที่ใส่แล้วชอบแล้วก็ใส่แล้วดูดีใส่แล้วแบบโอเคจริงๆนะคะอันนี้ราคาหลักร้อยน่าจะประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคนใส่แล้วแบบโอเคเดี๋ยวมดเปลี่ยนจากตัวนี้มาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ที่ใส่อยู่นะคะของซาร่าอันนี้มันจะเป็นแบบผ้าถักแต่อันนี้จะเป็นผ้าแบบ cotton ทอหน่อยๆบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคือผ้าอะไรแต่มันเป็นผ้าคนละแบบนะคะเดี๋ยวไปใส่ให้ดูอ่ะพอใส่ crop แล้วก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับอันนี้รู้สึกว่าไหล่ช่วงนี้มันออกแบบมาได้โอเคมากๆถ้าเกิดว่าบางแบรนด์นะเขาจะเข้าไปข้างในลึกเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบคนที่ไม่มั่นใจเกี่ยวกับต้นแขนอะไรเงี้ยก็เลยจะไม่กล้าใส่เสื้อกล้ามแต่สำหรับ cutting นี้ pattern นี้แม่มดว่าโอเคเลยแล้วก็สีฟ้ามันเป็นสีที่น่ารักด้วยอะทุกคนใส่แล้วก็ดูแบบ chill ดีนะคะแล้วก็จริงๆตัวนี้ใส่กับชุดชั้นในที่มีสายแต่เราต้องเก็บสายเข้าไปข้างในเพราะฉะนั้นมดก็วันนี้มดก็แปะแค่แบบเป็นซิลิโคนหรือแบบใครจะใส่บราที่ไม่มีสายก็ได้อันนี้สำคัญมากเวลาเราใส่เสื้อเปิดไหล่หรือสายเดี่ยวอะไรเงี้ยสายชุดชั้นในเก็บให้ดีนะคะทุกคนให้ดีเลยจริงๆไซส์แม่มดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เอ็กซ์ เอส แต่ว่าตัวนี้มดเอา S มาเพราะว่าพอเป็น เอ็กซ์ เอส แล้วอะมันมันเล็กเกินไปตรงนี้มันจะเข้ามาลึกเกินไปทำให้ไหล่ของเราเนี่ยมันดูแบบดูนึกออกปะมันดู oversize ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็จริงๆการเลือกไซส์เนี่ยต้องนิดนึงนะทุกคนบางทีแบบเออง่ายๆซื้อๆไปแต่ว่าแต่ละ pattern ของแต่ละแบบอะมันมีความนิดนึงอะนั่นแหละเราก็เลยต้องว่าอ่าโอเคขยับมาเป็นไซส์ S นะคะก็เป็นสีฟ้าที่น่ารักอะเออชอบเลยนะคะตัวนี้อ่ะต่อไปไปดูเสื้อกันต่อเลยดีกว่านะคะ เสื้อต่อไปเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาว คือเหมือนแบบปกติมากๆเลย ซึ่งจริงๆ ต้องบอกก่อนว่าเสื้อเชิ้ตที่มดมีเมื่อก่อนอาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นผ้าพลิ้วๆ ผ้าเชิ้ตแข็งแบบนี้ข้อดีของมันคือมันจะเป็นเชิ้ตที่ใส่แล้วมันจะอยู่ทรง แต่ข้อเสียก็คือมันยับง่าย คือนั่งทับอะไรอย่างเงี้ยก็คือยับแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือถ้าใส่ไม่รีดคือไม่ได้เลยต้องรีด แต่ว่า feeling ของการใส่เชิ้ตแต่ละแบบมันก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นผ้าซาตินหรือเป็นผ้าพลิ้วๆที่เวลาลมพัดหรือแบบมันสามารถเข้าแนบเนื้อเราได้มันก็จะได้ feeling แบบอีกแบบหนึ่งเป็นสาย chill เป็นแบบ feminine หน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเชิ้ตแบบเนี้ยก็จะเป็นแบบดูเป็น working woman ขึ้น การเลือกเสื้อผ้าเนี่ยเนื้อผ้าก็สำคัญในการเลือกว่าเราอยากได้แบบไหน อันนี้แม่มดซื้อมาไซส์ เอ็กซ์ เอส ซึ่งเป็นไซส์ oversize ค่ะอันนี้ เอ็กซ์ เอส ก็คือไม่ได้แบบเสมอไหล่ ใส่แล้วก็จะ oversize ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เราจะแบบแอบขยับขึ้นแบบนี้ หรือแบบจะติดกระดุมแบบนี้ก็ได้สำหรับไอ้มดรู้สึกว่าเออมันเป็นเชิ้ตที่รู้สึกว่า chill ดี แล้วก็พอมันเป็นแบบทรงตั้งด้วยด้วยเนื้อผ้าของมันนะคะ แล้วมันก็ chill อะรู้สึกแบบเป็นสาวที่แบบเท่ขึ้น อาจจะใส่กับขายาวยีน แบบแอบเหน็บเข้าไปข้างใน หรือจะใส่กับขาสั้นก็ได้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ราคาถ้ามดจำไม่ผิดนะ บางตัวก็บอกราคา บางตัวก็ไม่บอก ตัวนี้น่าจะประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งถือว่าโอเคเลยสำหรับเชิ้ตนี้นะคะ ตรงปกอย่างเงี้ยด้วยความที่ผ้ามันเป็นผ้าแข็ง เราก็สามารถแบบอยากให้เป็นทรงไหนแคบกว้างก็คือได้หมดเลยนะคะ ชิลดี ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อยืดซึ่งปกติแม่มดไม่ค่อยใส่เสื้อยืดเข้ารูปเลยทุกคน แต่ด้วยความที่มันน่ารักมากคือเนื้อผ้ามันจะเป็นแบบคอแล้วแบบมีลายหน่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงแขนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบว่ามันจะมีความแบบเป็นหยักๆรวมถึงตรงปลายมันด้วยก็จะเป็นแบบปลายหยักนะคะ อันนี้แม่มดสอย เอ็กซ์ เอส มานะคะ พอใส่แล้วนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างแบบเข้ารูปแบบเข้าหุ่นแบบเป๊ะมากทุกคน แล้วก็จริงๆไหล่ตรงนี้รู้สึกว่าอันอาจจะดูเล็กไป เพราะว่าจริงๆ ถ้าสาบไหล่มันก็ต้องอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันเข้าไปนิดนึง แต่ว่ามันก็เป็นแบบอีกอารมณ์นึงอะเหมือนแบบสาวๆอยู่แบบ เก้าสิบอะนึกออกปะใส่เสื้อตัวเล็กๆรัดๆ แต่ว่าตัวนี้ความ crop ของตัวนี้จะเป็น crop ที่แบบแอบยาวนิดนึง เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่กางเกงเอวสูง ถ้าเป็นกางเกงเอวสูงหอยมดก็คือจะประมาณนี้ นี่คือเวลามดใส่กางเกงเอวสูงแล้วอันเนี้ยมันก็จะไม่ crop แหละนึกออกปะคะอาจจะต้องแบบเอาไปเย็บขึ้น แต่ว่าตัวนี้คิดว่าเย็บขึ้นไม่ได้ เพราะว่าข้างล่างเขาดีไซน์มาเป็นแบบขึ้นขึ้นคลื่นนะคะ ก็อาจจะใส่กับกางเกงเอวต่ำใส่สบาย พอเนื้อผ้าเขามันเป็นเนื้อผ้าทอแล้วแบบมีลาย น่ารักมากนะคะ อันนี้ใส่กับยีนขาสั้น หรือใส่กับยีนขายาวชิลๆหรือถ้าเกิดว่าแบบไม่อยากชิลก็แบบเพิ่มส้นสูงขึ้นมานิดนึงก็น่าจะรู้สึกว่า เชิ้ตขาว crop ขาว เสื้อยืดขาวถึงแม้จะเป็น oversize เลยก็ยังรู้สึกว่าใส่เท่าไหร่เมื่อไหร่ก็ดูดีเป็นอะไรที่แบบ Must have อะทุกคนต้องมีอะเนาะ ต่อไปเป็นเชิ้ตอีกเหมือนกันนะทุกคน คือเชิ้ตอะมันก็มีหลายแบบเนาะ ในความเป็นเชิ้ตจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบเหมือนกันไปหมดว่าเชิ้ตคือเชิ้ต แต่เชิ้ตมันก็มีความแตกต่างทางอารมณ์แตกต่างทางด้าน cutting อย่างที่บอกถ้าผ้าอีกแบบนึงก็จะได้อารมณ์อีกแบบนึง อันนี้เป็นเชิ้ตที่ค่อนข้างสั้น ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ดีคือเป็น crop shirt สมัยใหม่ปกติเชิ้ตเนี่ยเราต้องรู้สึกว่าแบบถ้าเป็นแบบพนักงานออฟฟิศหรือแบบเป็นสาวที่แบบออฟฟิศหน่อยก็จะใส่เป็นเข้ารูปผ้าก็ต้องยืดให้สามารถแบบยกแขนแล้วมันแบบยืดได้ไม่ใช่ว่าฟิตไปหมด แต่ถ้าเกิดไม่เข้ารูป oversize ก็คือผ้าไม่ต้องยืดก็ได้ แต่ว่ามันก็จะไหลก็จะตกมีความ oversize chill ๆแต่อันเนี้ยเป็นผ้าคล้ายๆสีขาวแต่สีขาวมีความแข็งเป็นทรงกว่า ความรู้สึกเหมือนผ้าอัดกาว แต่จริงๆก็คือไม่ได้อัดกาว แต่อันนี้มีความนุ่มละมุนกว่าไปทางแบบลินินนิดนึง แต่ว่าไม่ได้แบบไปทางลินินมาก ใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบ crop ใส่กับยีนใส่กับอะไรมันก็จะดูรู้สึกว่า chill ไม่ได้ดูเป็นทางการจ๋ามากด้วยเพราะว่าผ้าเขาไม่ได้เป็นผ้าผิวนะคะ มันอาจจะดูแบบทางการ แต่ด้วยความที่มันเป็น crop มันก็ดูแบบว่า friendly ขึ้นเนาะอันนี้เราก็เลยอะลองดูแล้วกันจริงๆเขามีสีขาวด้วยถ้าเป็นไม่ได้มันก็ซื้อสีขาวเพราะเชิ้ตขาวมันเป็นอะไรที่ basic ใส่ง่าย แต่ด้วยความที่เราไม่เคยมีขาวเลยเราก็เลยสอยเป็นสีดำมานะคะ อันนี้ข้างๆเขาจะเป็นผ่าเล็กๆนิดนึงนะคะ เวลาใส่แล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นเสื้อที่มี detail ส่วนบางคนจะใส่แบบว่าติดกระดุมแบบหมดก็ได้อย่างหมดก็คือต้องติดแน่นอนเนาะขี้หนาวหรือบางทีเราอาจจะใส่แบบว่าเปิดกระดุมหมดเลยแล้วใส่เป็น crop ข้างในบราตัวเล็กๆ หรือเป็นเกาะอกข้างในก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับอันนี้ข้อเสียของมันอย่างที่มดบอกก็คือต้องรีดนะทุกคนถ้าเกิดไม่รีดก็อาจจะไม่สวย เพราะว่าด้วยเนื้อผ้า ซึ่งแม่มดเนี่ยเป็นคนที่มีความเป๊ะในเรื่องพวกนี้นิดนึงแม่มดก็คือเสื้อผ้าก็ต้องรีดจะใส่แบบไม่รีดก็คือไม่ได้เลยแม่มดว่าตัวนี้ใส่แล้วมันโอเคดีนะคะหรือจริงๆอันนี้มดใส่กับกางเกงของ H แอนด์ เอ็ม เขานี่แหละแต่ว่าถ้าเกิดใส่กับยีนแม่มดว่าน่าจะเท่กว่านี้อย่างอันนี้คือลุคเวลาใส่แล้วก็ดู friendly ขึ้นไม่ได้แบบเป็นเชิ้ตที่รู้สึกว่าใส่แล้วมันเป็นสาวออฟฟิศจนเกินไป หรือดูเป็นทางการเป็นเกินไป ก็เป็นเชิ้ตที่ chill ดีนะคะตัวนี้ อันนี้จะพับแขนหรือจะติดกระดุมก็ได้ ด้วยความที่ผ้ามันเป็นแบบเนี้ยคือเชิ้ตตัวเนี้ยมันจะทำให้พับแขนแล้วมันมันอยู่เลยไม่ลง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าเนื้อเชียร์หรือเป็นผ้าเนื้อที่มันลื่นอ่ะมันต้องพับสองสามทบเพื่อล็อกมันไว้ แต่อันนี้ก็คือทบเดียวก็คืออยู่เลยนะคะ อีกตัวหนึ่งใส่แล้วทุกคนก็คือชมไม่หยุด แล้วทุกคนก็บอกว่าเอออันเนี้ยคือแม่มดจริงๆ ใช่คือจริงๆแล้วสไตล์มดคือแบบนี้เลยจริงๆ เราไม่ใช่เป็นสาวแบบเซ็กซี่จ๋าแต่จริงๆมันก็แล้วแต่ช่วงอายุแล้วแต่ mood แล้วหลายๆอย่าง คือไม่ว่าจะเป็นคนใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างลุ่มล่ามอลุ่มอล่วย แล้วก็เป็นคนใส่เสื้อผ้าแบบหลาย layer มากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้จักแม่มดอะจะรู้เลยว่าแบบถ้าเห็นเสื้อผ้าแบบเนี้ยก็คือฉันเองเออลืมบอกไปว่าคอลเลกชันของ H แอนด์ เอ็ม ที่แม่มดซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำจากผ้ารีไซเคิล cotton รีไซเคิลโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลประมาณนั้นนะคะ คือแต่ละอันเนี่ยจริงๆมันก็บอกว่ามันคือผ้าอะไรแต่ว่ามดตัดป้ายมันไปแล้วอ่าอันนี้ให้ดูมันจะเป็นประมาณนี้เป็นเสื้อเชิ้ต ประมาณนี้เลยแล้วก็แขนยาวตรงปลายเขาเนี่ยไม่ได้เย็บก็คือตัดดื้อๆเลยซึ่งโอเคดูชิลดีนะคะแล้วก็กระดุมหาหน้ายาวหมดเลยอันนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราต้องไปใส่ให้ดูส่วนกางเกงเนี่ยเป็นกางเกงขา flare ซึ่งตอนนี้แม่มดก็คืออินกับกางเกงขา flare มาก flare ก็คือบานนิดๆไม่ถึงกับขาม้าเลือกซื้อเอวที่เป็น smock อะยางใหญ่จะช่วยพรางหน้าท้องได้ดีมากกว่ายางเล็กแบบจิ๋วอะไรเงี้ยอันนี้คือยางประมาณแบบสองนิ้วหรือไม่ก็นิ้วครึ่งประมาณนี้เลยขาเขานะคะจะเป็นเนี่ยขาบานออกนิดๆประมาณนี้คือมันจะเป็นขา flare หน่อยๆแล้วก็ช่วงสะโพกเอวจะค่อนข้างเข้ารูปต้นขารัดนิดนึงแล้วก็ปล่อยบานช่วงปลายใส่แล้วสูงมากอันนี้บอกเลยโอเคทุกคนตัวนี้คือแม่มดชอบมากอย่างที่บอกว่าขามันตรงนี้ที่เห็นก็คือมันจะเป็นแบบ flare หน่อยๆแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือขนาดแม่มดสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามันยังแอบแบบเขินไปนิดนึงเขินอีกแล้วไม่ใช่หมายถึงว่ามันลอยไปนิดนึงบางคนอาจจะยังไม่รู้คำว่าเขินคือมันลอยไปนิดนึงสำหรับไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะถ้าเกิดไซส์ S มันก็จะยาวขึ้นมานิดนึงจริงๆแม่มดลองแล้วแหละแต่ว่าพอเป็น S แล้วมันความยาวได้ทุกอย่างก็คือโอเคแต่ว่าเอวหลวมเราก็รู้สึกว่าเออมันต้องแบบใส่ให้มันกระชับนิดนึงอะนั่นแหละส่วนเสื้ออย่างก็แม่มดก็เลือกเป็นแบบยาวมาจริงๆเขาเป็นเสื้อคลุมแต่มดก็คือใส่คู่กันแล้วมดรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือเป็นสไตล์แม่มดมากๆเลยคือมดเป็นคนชอบเสื้อผ้าที่ทั้งตัวคือแบบเป็นเป็นลายเดียวกันเป็นผ้าเดียวกันไปเลยง่ายๆมันก็แบบมีข้อดีตรงที่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่แบบแมทเสื้อผ้าไม่ค่อยเก่งก็คือแบบนี้ไปเลยจบๆนะคะอันนี้ใส่แล้วชิลดีใส่ไปเดินห้างอย่างเงี้ยคือมดเวลาไปเดินห้างมดเป็นคนขี้หนาวมากๆอันนี้ก็คือเหมาะหรือไม่อยู่บ้านเปิดแอร์จัดๆก็ยังอยู่ได้อยู่นะคะคือแม่มดชอบที่มันมีความแบบพลุงพลังและความยาวของมันจริงๆมดรู้สึกว่ามันยาวไปแต่พอใส่แล้วก็โอเคไม่ได้ยาวมากนะคะสรุปก็คือเป็นผ้าที่โอเคไม่ได้กันหนาวได้แล้วก็เวลาใส่ในชีวิตประจำวันมันโปร่งคือมันไม่ได้ร้อนมากประมาณนี้อันนี้ก็คือทั้งหมดที่ช็อปมาคือชอบเซตนี้ที่สุดเลยอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นกางเกงนะทุกคนเป็นผ้าบอกไม่ถูกแต่มันค่อนข้างซีทรูนิดนึงตัวนี้เวลาใส่แล้วมันค่อนข้างแนบเนื้อนะคะกางเกงตัวนี้มันเป็นกางเกงผ้าอืมบอกไม่ถูกเป็นผ้าทอที่เป็นแบบเนื้อใสๆนิดนึงให้ทุกคนดูใกล้ๆอ่ามันจะเป็นผ้าประมาณนี้นะคะตัวนี้เป็นขาตรงแม่มดชอบมูดของมันที่มันรู้สึกชิลมันรู้สึกแบบทะเลมันรู้สึกแบบใส่กับ crop ตัวไหนก็ดูชิลไปหมดแล้วก็อย่างที่บอกค่ะยางยืดก็คือเป็นยางยืดใหญ่นะคะแล้วก็ไม่ได้เย็บยืดอันนี้ก็คือมันจะมีปัญหาเวลาเราใส่ยางมันจะปลิ้นนิดนึงอันเนี้ยแต่ทรงสวยโอเคอันนี้คือกางเกงนะคะทุกคนทรงมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นทรงเทยาวไปเลยไม่ได้เป็นแบบแฟนหรือแบบเข้ารูปอะไรมากมายคือใส่แล้วก็ชิลบางทีแม่มดก็หลวมบ้างอะไรบ้างนะคะก็อันนี้ใส่กับรองเท้าของวาเลนไทน์นะคะก็คือแบบเป็นแบบอารมณ์แบบ beach แบบที่แม่มดพูดเลยประมาณนี้นะคะตรงนี้ค่อนข้างซีทรูเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเลือกใส่กางเกงในที่มันเป็นแบบสีเนื้อหรือบางคนจะไม่ใส่เลยก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นแบบซีทรูที่ ไม่ได้ see-through บางด้วยเนื้อผ้าแต่เป็น see-through เพราะว่าการทอของมันนะคะ top ที่มันแบบสั้นกว่านี้ก็น่าจะสวยนะคะ แต่ว่าสำหรับกางเกงตัวนี้มันรู้สึกว่า chill ดี แต่ว่าข้อเสียของมันคือด้วยความมันเป็นผ้าทอ ซึ่งตัวทอมันไม่ใช่ cotton อะทุกคนมันก็เลยมีความแบบนั่งแล้วอาจจะเจ็บนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เจ็บมากพูดง่ายๆคือนั่งแล้วมันจะเป็นรอยนะคะ ตัวนี้ คือข้างๆมันต้องคุมประมาณนี้เลย แม่มดถึงจะโอเค ก็หมดแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ช็อปเสื้อผ้าจาก H and M ไม่ได้เยอะมาก แต่คิดว่าจะได้ใส่ตลอด แล้วก็อย่างตัวนี้ก็คือ love มากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปตามตามได้มดจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดที่แม่มดช็อปมานะคะ ไว้ใน description box ข้างล่างเผื่อใครอยากจะไปช็อปที่ช็อปก็เอารูปให้เขาดูได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกอย่างก็จะมีแบบว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพก็คือหรือแบบจังหวัดที่อยู่ไม่ได้มีช็อป H and M นะคะ ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เหมือนกัน เพราะว่าแม่มดก็มีหลายตัวที่ไปดูที่ช็อปแล้ว มันไม่มีไซส์แม่มดแม่มดก็สั่งออนไลน์เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็คือช็อปแก้เครียดอะทุกคน นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปช้อปปิ้งแบบนี้ก็เม้นให้กำลังใจกันคลิปหน้าจะได้มีอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ